การ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ทางขวา
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยออกมาคุยกันอีกทีนะ ขอบคุณมาก
มันพระท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ ตรงหน้าไปยัง
ขอบันทึกภาพใส่หมวกค่ะ พร้อมค่ะ
มาเดี๋ยวนะครับ
ภาคใต้ โดยเฉพาะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่หนึ่ง ในวันนี้ ซึ่ง มาในที่นี้ หลายครั้งนะครับ ครั้งล่าสุดก็เมื่อ เดือนกรกฎาคมปี หกหนึ่ง ย้อย ปฏิบัติหน้าที่ทหารกำลังพลและเป็นผู้บังคับหน่วยสนับสนุน ปัจจุบันเรียนหลักสูตรทหารอาวุธ มีทั้งสิ้น เก้า หัวข้อ รายละเอียดตามภาพฉายครับ
ผบนพสี่หนึ่งและกำลังพลที่รักทุกท่านนะครับ ก็ ถือว่าเป็น โอกาสดีการกำลังครั้งให้ระมัดระวังเรื่องความปลอดภัยในชีวิต ความปลอดภัยในยุทโธปกรณ์นะครับ สี่ปีแล้วตรงนี้นะ น้องๆ ถ้าต้องกลับไปทำงาน เดี๋ยวกินกลับด้วยหรอเน้นกลับกลับมันเยอะ ในโอกาสที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมนพคสี่หนึ่งนะครับของจังหวัดนราธิวาสแล้วก็ได้เน้นย้ำให้กับกำลังพลของหน่วยว่าในภารกิจของงาน ในการพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับไปเนี่ยขอให้หน่วยได้ตั้งใจทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น งานก่อสร้างเส้นทางงานพัฒนาแหล่งน้ำ งานส่งเสริมอาชีพนะครับสิ่งเหล่านี้คือการงานที่เราสร้างความเข้าใจ ความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่า นปค สี่หนึ่ง จะรับใช้พี่น้องประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบในจังหวัดนราธิวาสอย่างเต็มกำลังความสามารถ และโดยเฉพาะหากมีงานในด้านบรรเทาสาธารณภัย เราก็มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติในทุกๆภัย เพราะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนได้มั่นใจได้ว่านปค สี่หนึ่ง จะอยู่เคียงข้างกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนราธิวาสตลอดไปครับ